คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เนื้อหาชุดตัวเลข เกิดจากหลักการการเก็บสถิติ การคำนวณและการคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้น ใช่อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ ทางช่องไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ด 101 สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยฮานอยกันครับ ก่อนอื่นมาดูผลรางวัลเมื่อวานกันก่อนครับ ผลรางวัลหวยฮานอย งวดประจำวันเสาร์ที่ 27 ตุลาคม 2567 ฮานอยพิเศษบน 418 ล่าง 78 ฮานอยปกติบน 819 ล่าง 28 ฮานอย VIP บน 586 ล่าง 67 เข้าเด่น 8 บนล่างฮานอยพิเศษ เข้าเด่น 8 บนล่างฮานอยปกติ เข้าเด่น 8 บนจอบ 86 ฮานอย VIP ไปกันต่อกับแนวทางวันนี้ครับ แนวทางหวยฮานอย ประจำวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคม 2567 สูตรมัดรวมฮานอยพิเศษฮานอยปกติ ฮานอย VIP วันนี้แอดให้ฟันเด่นที่ 8 ครับ ชุดเจาะวันนี้จัดไปครับ 06080968 69 89 แอดชอบส่วนตัวที่ 08 ครับวันนี้ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ ช่องหวยเด็ด 101 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ